พี่หนึ่งหนึ่งกับหนูไหมคะฮ่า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 
หนึ่งหนึ่งอีกแล้วเหรอวะเนี่ยแล้วทำไมถึงอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ล่ะครับ
อยากฝึกเฉยๆค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปฝึกกับบอทเล่าแล้วถ้าน้องแพ้พี่ล่ะครับ
หน้าขาวชุดเนตรนารีเลยค่ะหน้าขาวชุดเนตรนารีเลยค่ะหน้าขาวชุดเนตรนารีเลยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แล้วจะหนึ่งหนึ่งตัวอะไรครับ
เทลค่ะ
5ตัวเลยจบได้จบเลยครับ
5ตัวค่ะ
โอเคฮะน้องเขาก็เข้าห้องมาแล้วนะครับผม <laughs> แล้วโล่น้องเขาตันด้วยสิอย่าไปหวั่นฮะโล่เราก็ตันเหมือนกันเปิดมาตัวแรกครับยืนวัดแบบไม่มีใครยอมใครฮะจังหวะนี้ยังไง skill หมดแล้วเหรอเรียบร้อยตัวแรกก็เป็นของเรานะฮะและตัวที่2ครับผมบอกเลยว่าอยู่ในป้อมก็ไม่รอดนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยตัวที่3ก็ตามมาแบบติดๆนะฮะแล้วตัวที่4ฮะยังไงยังไงยังไงอยู่ในป้อมก็ไม่เว้นนะครับผมป้อมก็ทำอะไรผมไม่ได้ฮะจังหวะนี้ ป้อมก็ทำอะไรผมไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ ตัวสุดท้ายเอาน้องเขา ulti โดนเราฮะแต่ว่าจังหวะนี้เราสวนครับผมสวนทุก skill ที่มีฮะกดทุก skill เรียบร้อยฮะแล้วก็ตามกฎที่ตั้งไว้นะครับ5ตัวจบเกมนะฮะ ตามสัญญานะครับ
แป๊บนะคะพี่
เฮ้ยไม่เหมือนที่คิดไว้ดีกว่า